โอเคครับสวัสดีน้องๆด้วยนะฮะก็พี่เดฟวันนี้ก็จะมาพาน้องหาปืน skin ปืนลาย skin ปืนแบบว่าใหม่อะโคตรสวยนะฮะน้องๆ skin ปืนที่แบบ มันบอกว่าฟรีอะน้องไม่ต้องทำอะไรมากมายนะฮะเป็น เราเพียงแค่เราเล่นในโหมดใหม่นะฮะง่ายๆนะเนี่ยกดตรงนี้นะฮะน้องๆสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะฮะกดสำหรับน้องใหม่อย่าลืมกด Subscribe นะฮะก็อันดับแรกนะฮะนี่ฮะ ชนะกินเรียบนะฮะโหมดนี้นะฮะน้องๆก็นะฮะเดี๋ยวพี่ก็ น่าจะทันนะฮะกดเข้าไปเล่นก่อนเลยนะฮะมันบอกว่าฟรีนะเข้าไปนะฮะน้องๆก็เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายทีหลังนะฮะเกี่ยวกับรายละเอียดในการเทคนิคในการเล่นนะฮะก็เดี๋ยวเข้าเกมกันไปก่อนแล้วกันนะฮะ Let's go ไม่ยากครับน้องพี่บอกตรงนะฮะแค่เราเล่นไปเรื่อยๆให้ได้ที่1ถึงที่3นะฮะ เราถึงจะได้เหรียญตาตัวนี้นะฮะที่เป็นโทเค็นนะฮะตัวใหม่นะฮะที่เอาไว้สำหรับแลก skin ปืนหรือว่าบัตรสร้างห้องนะฮะน้องๆโอ้โหใครอยากได้นะฮะก็มาครับ โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวพี่ก็จะพยายามเล่นให้ได้ที่1ถึงที่3นะฮะ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ กฎกติกาแล้วก็ในเทคนิคในการเล่นเพื่อจะได้นะฮะอันดับแรกนะน้องน้องต้องเล่นให้ได้1ถึง5 1ถึง3สักอย่างนะฮะมันจะได้โทเค็นตัวไอตัวนี้นะที่สำหรับเอาไว้แลก ของแบบว่า มีแต่คนแต่อยากจะได้นะ1บัตรสร้างห้อง skin ปืนตัวใหม่นะนี่ แบบว่าโคตรสวยนะฮะน้องๆแล้วก็ map นี้นะฮะชนะกินเรียบนี่เขาจะเปิดเฉพาะแค่ตอนช่วง1 ทุ่มถึง4 ทุ่มของทุกวันนะฮะ เปิดทุกวันนะฮะแต่มันจำกัดเวลานะฮะน้องๆ แน่เข้ามาแล้วเหรอเข้ามาเหรอแตกดีครับ โอ้ยแตกเดี๋ยวไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้อง ปืนลั่นเอ็น ก็นะฮะโอ้โหนี่ฮะมันเป็นโหมดชนะกินเรียบนะพี่ก็ลองเล่นครั้งแรกนะครับน้องๆก็มาดูกันครับว่าพี่จะพาน้องๆอ่ะไปสู่เหรียญที่เอาไว้รับแลกเอาไว้แลกของนะฮะโทเค็นต่างๆนะฮะที่แลกพวก บัตรสร้างห้อง skin ปืนนะฮะน้องๆก็รอดูพี่ดีกว่านะว่าพี่จะพาน้องไปดูไปแลกของได้หรือเปล่าพารับโทเค็นนะที่แบบว่าได้จริง 100% นะฮะ ก็สำหรับน้องใครที่ยังไม่รู้แน่นอนพี่เชื่อเลยว่าน้องยังไม่รู้ส่วนใหญ่นะว่า มันหามาจากไหนนะฮะพี่เลยก็มาสอนน้องทีเดียวเลยแล้วกัน โอ้โหเจ็บครับ ยิงทะลุต้นไม้เลยนะแล้วก็กดสับสับสับไปเรื่อยๆ ไอ้เชี่ย ไว้แล้ว ไม่ใช่ M79 M79 น้องวิ่งวิ่ง โอเค M79 นะฮะ วิ่งตามหลังผมมา แล้วมันก็ยิงอะไรก็ไม่รู้ใส่ผมแล้ว แล้วผมก็วิ่งไปแล้ว เหลือ7 คน ภารกิจนี้ต้องเพื่อ FC กล่องเลือดที่ต้องการแค่นั้น ตกใจ โอ้ยตกใจ ดูดิ ชิ้นส่วนดูดิ ไม่ได้นะฮะน้องๆ โอ้โหเสียใจมากนะฮะน้องๆโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่หน้านี้ดีกว่าไอ้ที่แรกของรางวัลโทเคนนะน้องๆ โอเคครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าไอ้ที่แรกโทเคนมันเป็นหน้าตายังไงนะฮะตัวใหม่นะที่แรก skin ปืนนะฮะ โอเคครับแลก item ครับแล้วก็โทเคน นี่นะฮะ ตัวใหม่เลย ก็นี่นะเขาบอกว่า เก็บให้ได้300ก็จะได้ skin ปืนตัวใหม่นะนี่นะฮะแลกได้เลยน่าจะถาวรดูจากสภาพแล้วนะถาวรแน่นอน นี่ฮะลายไฟนะฮะโอ้โหสวยมากเลย นี่นะโอ้นี่สวยมากนะฮะทองนะนี่ก็เป็นเหรียญ หินแปลงร่างนะฮะอันนี้ M4A1 นะฮะ มันก็เป็น นี่ก็เป็นบัตรสร้างห้องนะฮะน้องๆบัตรเปลี่ยนชื่อโอ้โหแล้วก็นี่ก็ M4A1 เหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็ M4A1 เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็ตั๋วเพชรนะฮะแล้วก็ ตั๋วธรรมดานะฮะสีเหลืองมันก็ปกติทั่วไปนะฮะโอ้โหแต่ที่มีหลักๆก็ปืน skin ปืนนะฮะน้องๆก็อย่างที่พี่บอกไปเล่นให้ได้ที่1ถึงที่3นะฮะเอาละเดี๋ยวพี่จะเปิดภาพไอ้นี่ให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเคไปดูกันเลยครับ โอเคครับน้องๆก็พี่ก็จะมาบอกรายละเอียดกิจกรรมนะฮะเขาบอกว่าตาโทเคนเหนือชั้นตัวนี้นะฮะจะให้ฟรี1ชิ้นต่อ1วันนะเพื่อให้เราเข้าไปเล่นใน ไอ้ด่านไอ้แดกกินเรียบอะไรอะไรในชนะกินเรียบอะไรสักอย่างนะฮะก็เขาบอกว่าถ้าน้องๆใช้เล่น1ครั้งไปแล้วถ้าจะใช้เล่นต่อก็ใช้10เพชรนะฮะ เพื่อเข้าไปเล่นนะฮะก็ให้ได้ที่1ถึงที่3เราจะได้ โทเค็นตัวนี้นะฮะตัวใหม่นี้นะฮะน้องๆต้อง1ถึง3เท่านั้นนะถึงจะได้นะฮะน้องๆต้องบอกว่าคนมีฝีมือพอสมควรนะครับน้องๆก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันได้นะฮะ1 ทุ่มถึง4 ทุ่มของทุกวันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย